เจอฮุนเซนถ้าจะล้มถ้าเป็นอาอาล้มได้นะตอนนั้นฮุนเซนมันยังเป็นฝ่ายเขมรแดงอยู่ไปล่อซื้อลูกปืนอาก้าเราต้องการกระสุนปืนอาก้าเนี่ยสักแสนนัดมันจำได้ว่าเราเป็นสารวัตรบอกเอ้าสารวัตรมายังไงทักไอ้ทหาร
เรียบร้อยเลย
เขมรแม่นขึ้นลำอาก้ามึงตำรวจเลย
อ่า อ่าอ่า
เราก็โดดพิ้ว เวียดนามก็มาฆ่าเขมรแดงอีก
เออ
เราก็สมเพชพอมันมาอยู่มันก็เข้าใจว่าเป็นของมันเลยต้องมาตั้งศูนย์อพยพในเขตประเทศไทยเขาพึ่งเราตลอดและแม่นทรยศตลอด
เออ
แล้วมาชี้หน้าทหารไทยนะ ไอ้นี่ยิงเลย เข้าทางตีนแม่ทัพภาคที่สองอัดคลิปคลิปเข้าไปแต่ผมเชื่อว่าเป็นการวางแผนกันเจอเข้าไปสักสิบยี่สิบลูกคุณเซนจะตายไม่ตายไม่รู้แต่บารมีมึงลด
สวัสดีครับทุกคนครับต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกับตำนานครับกับผมแบงค์กรมิตรนะครับนี่คือคุยกับตำนานซีซั่นที่สามนะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับเป็นหนึ่งแขกรับเชิญที่คุณผู้ชมนะครับเรียกร้องครับให้เรากลับมาสัมภาษณ์พลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรสวัสดีครับคุณอาครับ
สวัสดีโลกสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณอาสบายดีนะครับ
สบายดี
ห้าสิบสามล้านวิว ผมเดินไปไหน ทำให้ผมเป็นที่รู้จักในรายการคุยกับตำนานเนี่ยเพราะสัมภาษณ์คุณอาเลยครับผม
มันมีคนดูเยอะอย่างนั้นเลย
ห้าสิบสามล้านวิวเยอะมากเลยครับเรียกได้ว่าคลิปของคุณอาแบบสามล้านวิว
อืม
ล้านวิวขึ้นหมดเลยฮะยอดรวมห้าสิบสามล้านวิวที่ที่เช็คกันล่าสุดก่อนที่จะถ่ายทำรายการนะครับคุณอาวันนี้ขอบคุณคุณอามากๆที่ให้เกียรติกับรายการนะครับผม
ได้ก็เมตตาหนูไงนะสวัสดี
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับวันนี้ครับสำหรับซีซั่นที่สาม อี พี นี้ครับคุณอาครับอยากจะมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับเขมร
ได้
ที่เป็นเรื่องราวกับประเทศไทยของเรานะครับคุณอาถือว่าอยู่ในยุคเดียวกับฮุนเซนไหม
ยุคเดียวกันเนี่ย
ยุคเดียวกันเลยนะยุคเดียวกันเลย
มันแก่กว่าผมสองปี
ครับ โตมาด้วยกันเลยนะครับ
ไม่ใช่โตทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินเขาก็เป็นใหญ่เป็นโตในกัมพูชา
เออ ครับ
นะ
ถ้าพูดถึงชื่อของฮุนเซนนี่คุณอาคิดว่าภาพจำของคุณอาเขาเป็นคนยังไงบ้างครับ
ผมว่าหนึ่งเขาเป็นคนที่บุญเก่าเขาดีนะ
ครับ
และเป็นคนที่พร้อมที่จะหักหลังคนอื่นเพื่อให้ตัวเองได้เป็นใหญ่เมื่อก่อนอยู่กับเขมรแดงเสร็จแล้วแม่งไปเข้ากับเวียดนาม
เออ
หักหลังเขมรแดง
ครับ
ไอ้เวียดนามก็ปั้นฮุนเซนนี่ขึ้นมา
เออ
เป็นรัฐบาลนอมินี
อืม
รัฐบาลเงาไอ้ฮุนเซนได้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราไปรู้จักเขาเนี่ยเขาอาจจะจำเราไม่ได้เพราะอาไปล่อซื้อเมื่อก่อนเขายังเป็นเขมรแดงอยู่ตอนนั้นเขมรแดงกับไทยเนี่ยสนิทสนมกันเพราะไทยเนี่ยกลัวเวียดนามจะบุกประเทศไทย เลยเลี้ยงเขมรแดงเขาไว้เป็นแนวกันชนตอนนั้นฮุนเซนมันยังเป็นฝ่ายเขมรแดงอยู่
ครับ
เราเลยต้องมาเปิดศูนย์อพยพไง
อืม
เพราะเวียดนามมันตีเข้ามาไงเวียดนามมันตีเข้ามามาเปิดศูนย์อพยพที่มีปัญหาคาราคาซังทุกวันเนี้ย
ครับ อืมแล้วตอนนั้นที่คุณอาบอกว่าได้ไปเจอมีโอกาสพบเจอฮุนเซนนี่มันเป็นเหตุการณ์ยังไงครับคุณอา
คือเขาเป็นนายทหารเหมือนถ้าเปรียบเทียบเหมือนเราไปเที่ยวกะเหรี่ยงเนี่ย
ครับ
เวลาเราเข้าไปในเขตพื้นที่ปกครองเขาก็ต้องไปรู้จักเขา
ครับ
เขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นตำรวจหรอก
ครับ
แต่เรารู้ว่าเขาคือนายทหารของเขมรแดง
ครับ
เมื่อก่อนเขาไม่มีเงินนะ เขาเปิดให้ทำสัมปทานไม้
ครับ
ในเขมรเนี่ยไม้เยอะ ทำไม้ซุงไม้ท่อนอาก็ไปล่อซื้อลูกปืนอาก้าเราต้องการกระสุนปืนอาก้าเนี่ยสักแสนนัด
ครับ
และปืนอาก้าเนี่ยกระบอกหนึ่งไม่กี่พันละกระบอกไม่เกินสี่สาห้าพันเนี่ย
ครับ
โดยอ้างว่าอานี่เป็นพ่อค้าไม้อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
เอาเหมือน เหมือนปลอมตัวอย่างนี้นะนะ
ปลอมตัวเป็นพ่อค้าไม้ไปตัดไม้ในกะเหลี่ยงที่เขตชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีแต่เอาไม้ออกไม่ได้ทหารกะเหลี่ยงไม่ต้องการเงินต้องการกระสุนอาก้าต้องการกระสุนคาบินต้องการปืนอาก้า
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยไปซื้อก็ไปตกลงกับนายทหารชั้นรองๆมานะลูกน้องเขาอะ
อ่า ครับ
คุณเซนนี่ตอนนั้นเขามีบ้านพักถาวรนะ
อืม
เขากำลังซ่อมปืนกลมือ เอ็ม หกสิบ อยู่อะ
ครับ
ปืนกลมือ
ครับ
ผมก็ครั้งแรกไม่รู้หรอกว่าเป็นเขาแต่ว่าเขาเอามีดมีดที่เป็นคีมของวิกตอรี่น็อกอะ
อ่า
เอาลวดมาพันปืนผมก็โอ้ไอคนนี้แม่นใช้ของดีเว้ย
ครับ
ระดับใช้มีดและคีมวิกตอรี่น็อกอะ
ครับ
แสดงว่ามาซื้อในประเทศไทยแน่เขาก็เลยบอกว่า ผู้พันเป็นผู้พันตอนนั้นเขาเป็นผู้พันนะฮะ
ครับ
เขาไม่รู้จักเราแต่เรารู้จักเขา
ครับ
และอาก็ไปล่อซื้อลูกปืนกับลูกน้องเขาเป็นแสนนัดเลย
ครับ อ่า
หีบหนึ่งอ่ะมันเป็นลังคล้ายๆลังสังกะสีอ่ะ
ครับเหมือนที่เราดูในภาพยนตร์
แล้วก็ซีนใช่ใช่ใช่
ครับ
ลังหนึ่งเจ็ดร้อยนัดมั้งนะฮะโอ้โหเอาขึ้นรถจอรถบรรทุกซุงมาเตรียมจะมาส่งเราบอกว่าให้เขาส่งเข้าเขตไทยหน่อยแล้วเราก็จะจ่ายเงินสดเลย
ครับ
มันเอามาเตรียมจะส่งแล้วเราซวยดันไปเจอไอ้พวกไปตัดไม้อะ
อ่า
ไอ้พวกมือเลื่อยอ่ะมันจำได้ว่าเราเป็นสารวัตรบอกเอ้าสารวัตรมายังไงทักไอ้ทหาร
อ๋อ เรียบร้อยเลย
เขมรแม่นขึ้นลำอาก้ามึงตำรวจเลย
อ่า อ่าอ่า
เราก็โดดพิ้วข้ามมาเลยเมื่อก่อนมันไม่เป็นด่านถาวรอะไรเนี่ยเป็นแค่ไม้กระดกกั้น
แค่ก้าวขาเข้าไปก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งไปแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
แค่ไม้กระดกกั้นไม่ให้รถยนต์ผ่านเนี่ย
ครับ
โดดข้ามเลยพุ่งเหลาข้ามมาเลยอยู่ฝั่งนี้ไม่นั้นเดี๋ยวโดนยิง
ครับ ถ้าข้ามมาปุ๊บก็ห้ามยิงเลยถูกต้องไหมครับ
เขาจะไม่ยิงกัน
อ๋อ
ถ้าเราอยู่เขตไทยแล้วทหาร เขมรจะไม่ยิงเพราะมันต้องพึ่งพาเรา
ครับ
ไหนจะเอาชาวบ้านมาอยู่ที่ศูนย์อพยพไหนจะเราต้องส่งเสบียงเราต้องแอบช่วยมันรบอะไรอย่างเงี้ย
ครับตอนนั้นโหดไหมครับถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องเขมรแดงนี่มัน
โอ้โห โหดที่โหดมากโหดมาก
โหดไหม ครับ
ตายกันเป็นล้านคนนะในเขมรน่ะ
เออล้างเผ่าพันธุ์เลยดีกว่า
ไอ้เขมรแดงนี่แหละไปฆ่าไอ้คนรุ่นเก่า
ครับ ครับ
เวียดนามก็มาฆ่าเขมรแดงอีก
เออ
เราก็สมเพศ ยู เอ็น สหประชาชาติเขาก็ขอเมื่อก่อนมันมันอยู่แนวชายแดนมันก็ยังโดนโจมตีอยู่โดนฆ่าอยู่เลยต้องมาตั้งอยู่ในเขตประเทศไทยบริเวณบ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วที่มีปัญหาเนี่ย
ไอ้บริเวณนี้เมื่อก่อนมันก็เป็นของไทยใช่ไหม
มันของไทยอยู่แล้ว
แล้วทำไมทุกวันนี้เขา บอกว่าเป็นของเขา
โอ้โห พอมันมาอยู่มันก็เข้าใจว่าเป็นของมันรุ่นพ่อรุ่นแม่ตายไปไอ้รุ่นมึงเกิดใหม่เนี่ย
โดนปลูกฝังไง
ไม่ใช่ปลูกฝังก็มันเกิดตรงนี้
อ่า
มันเกิดบ้านตรงนี้มันก็เข้าใจว่าเป็นของมันเด็กพวกนี้มันเพิ่งเกิดมันสี่สิบปีแล้วเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ
มันสี่สิบปีแล้วลูกไอ้รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นอานี่ตายไปหมดแล้วแต่เด็กเพิ่งเกิดใหม่มันก็เข้าใจว่าเป็นบ้านของมันประเทศไทยยกให้มันแล้ว
อ่า
ประเทศไทยไม่ได้ยกมันเป็นที่ไร่ที่นาของชาวบ้าน
ครับ
แต่ว่าอยู่แนวชายแดนนี่เวียดนามก็ยังตามยิงอยู่
อืม
เวียดนามก็ตามยิงตามกระทืบอยู่
ครับ
เลยต้องมาตั้งศูนย์อพยพในเขตประเทศไทยเวียดนามก็ไม่กล้าบุกเข้าเขตดินแดนไทย
อ่า
พอเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับอ่ะ
แต่พวกนี้พอเขาอยู่มาสี่สิบปีเขาก็เข้าใจว่าเรายกให้เขาไปแล้ว มันก็เลยปัญหาอย่างนี้มันต้องชี้แจงให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเข้าใจว่ามันเป็นเขตพื้นที่ประเทศไทยนะตอนนี้เขาจะเอาคืนนะ
ณตอนนั้นนะครับตำรวจเข้ามามีบทบาทอะไรบ้างครับในสมัยนั้น
นะตำรวจอะ
อะครับ
ตำรวจทำให้เขมรแดงชิบหายสิ
ยังไงบ้างครับคุณอ่ะ
คือประเทศที่สามเนี่ยนะ
อ่า
เช่นจีน
ครับ
จีนเขาก็ส่งอาก้ามาอาวุธเนี่ยทั้งอาก้าทั้งปืนคอทั้งกระสุนเนี่ยมาเก็บไว้ในคลังอธิบดีกรมตำรวจเวลานั้นเนี่ย
ครับ
ได้ข่าว ว่ามีการซ่องสุมเก็บอาวุธเอากำลังตำรวจไปจับเลย
ครับ เรียบร้อยเลย
<laughs> ใช่
อ๋อ
ทหารบอกว่า เฮ้ยอย่ามาจับ
อ่า
นี่ไอ้ประเทศที่สามมันส่งให้เขมรแดงไปรบยันเวียดนามไว้มันจะได้ไม่บุกประเทศไทย
อ๋อ อ๋อ
แต่ตำรวจไม่รู้เรื่องประเทศไทยเนี่ยฉลาด
ครับ
เวลาลบเนี่ยเราไม่รบเอง เราจะเลี้ยง แนวกันชนเขาไว้
อืม
เราก็ ให้เขมรแดงช่วยยันเวียดนามเขาไว้เราก็ส่งทหารไปแทนที่จะเป็นทหารหลัก
ครับ อืม
เราก็ส่งทหารพรานทหารอาสาไง
ครับ
ไม่เกี่ยวเว้ยไม่เกี่ยวกับรัฐบาลไทยเว้ย
อ๋อ
ไปร่วมกับทหารเขมรแดงยันเวียดนามเขาไว้
ครับในเมื่อเมื่อก่อนมีความสัมพันธ์ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันขนาดนี้นะครับคุณอา
เขมรน่ะ
เออใช่ใช่ไหมครับ
ความสัมพันธ์ที่ดี
เราก็เลี้ยงเขาไว้เขาอพยพมาแล้วก็ช่วยเหลือเรียกว่าเป็นน้ำพึ่งเรือเสือเสือพึ่งป่าหรือเปล่า
มันมันมันไม่มัน โอ้ยเขาพึ่งเราตลอด เขาพึ่งเราตลอดและแม่นทรยศตลอด
เออ เออเนี่ยแล้วทำไมตอนนี้ก็ไม่เห็นความดีของเราบ้างครับอ่ะไอการยั่วยุอะไรต่างๆอะไรเกิดเหตุยิงกันนู่นนี่นั่นเลย
แม่ เดี๋ยวอย่างนี้ลูกที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
อ่า
ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันไม่ได้อยากมีปัญหากับประเทศไทยแต่ผมเชื่อว่าเป็นการวางแผนกันเป็นการวางแผนที่จะขุดน้ำมันในทะเล
อืม
เงินมันมหาศาลมากนะถ้าเกิดอยู่เฉยๆจะมาขุดน้ำมันคนไทยไม่ยอมคนไทยต่อต้าน
อืม
ก็แกล้งเอาทหารขนทหารมาประชิดแนวชายแดนหน่อยขุดคูเลตล้ำหน่อย
ครับ
นะ
อืม
ซึ่งแม่นทำมา สี่สิบกว่าปีแล้วไม่มีปัญหาแต่ตอนนี้ต้องทำมาแหย่ให้เป็นเรื่องหน่อยรัฐบาลไทยก็จะได้ไปคุยกันแล้วก็เจรจาตะอวยกันมันซี้กันน่ะ
ครับ action นิดหนึ่ง อ่า
มันซี้กันน่ะ
ครับผม
แต่ทหารเนี่ยเสือกไม่ยอม แม่ทัพภาคที่สองแม่ทัพกุ้งเนี่ยกือไม่ได้มึงมาอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> เข้าใจไหม
ครับ
เนี่ยตัวต้นเรื่องเลยแม่ทัพกุ้งเนี่ยนะ
อืมอืม
แม่ทัพกุ้งไม่ยอม
ครับ
เอ้ยมึงมาบุกงี้ไม่ได้เสร็จแล้วมันก็มีแนวหลังอย่างเราเนี่ยกดดันปราสาทตาเมือนธมเริ่มมามีบทบาทมันเอานายพลมาทำเป็นมาถ่ายรูปที่จริงมันตกลงร่วมกันปราสาทตาเมือนธมเนี่ยคุณมาดูก็ได้เราขึ้นไปดูก็ได้นะ
อ่าครับ
ทหารก็แทบจะกินอยู่ด้วยกันอยู่แล้วเขาไม่ได้มีปัญหากันแต่มวลชนแต่ละฝ่ายนี่แหละทำให้เกิดปัญหาไอ้ทางโน้นก็ทำเป็นมาถ่ายรูปไอ้ทางเราก็ขนเข้าไปถ่ายรูปก็เกิดการกระทบกระทั่งกันอะไรกัน
เพราะมันชิดกันมาก ครับ อืม
ไอ้ทางโน้นมีไอ้กวนตีนผมเป๋มาเนี่ยวัยรุ่นมันเนี่ยไอ้ผมเป๋เนี่ยจะมาใช่ไหมไอ้ผมเป๋ก็จะ
ครับ ครับ
ขนมาโซเชียล
อ่า
ของเราก็เลยปล่อยแก๊งน้ำไม่อาบไป นะไอ้เมลายรัชดาไอ้เสือดุสิตมาไอ้สัตว์มาฟาดกัน แม่ทัพภาคที่สองท่านก็กลัวว่ามวลชนจะปะทะกัน
ครับ
ถึงกับเอาผู้บัญชาการต่องเนี่ย ผู้บัญชาการภาคสามเวลานั้นตอนนี้ย้ายมาเป็นผู้บัญชาการภาคหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ
ไอ้ต่องก็เอาชุดคอฝอไปชุดควบคุมฝูงชนไปกันเพื่อไม่ให้มวลชนเรากับมวลชนเขาปะทะกัน
ครับ
แม่ทัพภาคที่สองท่านก็เลยตัดสินใจว่าไอ้อย่างนั้นล้อมรั้วดีกว่าล้อมรั้วเลย
ครับ
เพื่อไม่ให้มวลชนปะทะกันมันก็มีทหารเขมรกวนตีนไม่กี่คนห้าหกคนมาไม่พอใจลูกน้องของไอ้นายพลที่ทำขึ้นมาถ่ายรูปแล้วมาชี้หน้าทหารไทยนะ ไอ้นี่ยิงเลย
ครับ
ยิง ยิงแบบไม่พอใจอ่ะปั๊บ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 มายั่วยิงยั่ว
ครับ
<laughs> เข้าทางตีนแม่ทัพภาคที่สองอัดคลิปคลิปเข้าไปตอนนี้ลามดิไอ้คนอื่นได้ยินเสียงปืนก็พุ่มพั่มพุ่มพั่มไอ้ยิง อาร์ พี จี ครึ้มเข้ามา
อืม
มึงเล่น อาร์ พี จี กูก็กดปืนคอไปทางนั้นเล่นปืนใหญ่ไอ้ฮุนเซนได้รับรายงานสั่งปล่อย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เลยปุ๊บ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 มา
ครับ
โดนเด็กตายโดนเซเว่นโดนวัดโดนโรงพยาบาล
โดนแต่สำคัญทั้งนั้นเลย
มันไม่ได้ล็อกเป้าหมายหรอกจรวดมันเนี่ยมันสั่งปล่อยอย่างเดียวจะลงที่ไหนเนี่ยมันไม่รู้เรื่องอะไรหรอกของเราก็เลยขอเครื่องบินกองทัพอากาศสนับสนุนเครื่องบิน เอฟ สิบหก วันรุ่งขึ้นเลยแปดโมงเช้ากดแท่นยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กดแท่นยิงปืนใหญ่ ไปบอมกองพลน้อยมันสองกองพลนายพลมันตายเลย
ครับ
ทหารเขมรตายเป็นเบือเลย
แล้วทุกวันนี้คุณอาคิดว่ามันจะจบยังไงฮะไอ้เรื่องของไทย
ยังยังยัง
กับของเขมรเนี่ย
คือตอนนี้ฮุนเซนเนี่ยรายได้ของฮุนเซนก่อนนะหลักๆเลยมาจากบ่อนการพนันหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าแห่งไอ้อูมึงอยากจะเปิดบ่อนในเขมรใช่ไหมเอาค่าแปะเจี๊ยะมาก่อนเท่าไหร่
นี่อยากอยากเปิดจริงนะครับเนี่ย
ใช่ต้องมีเงินใต้โต๊ะก่อนนะเดี๋ยวจะจัดที่ให้เปิดพอจัดที่ให้เปิดเสร็จรายได้ทั้งหมดเนี่ยคุณต้องแบ่งผม
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
รายได้เขามหาศาลเมื่อก่อนฮุนเซนไม่มีอะไรไม่ได้ร่ำได้รวยสมัยนั้นนายกทักษิณเป็นนายกนะอาก็เคยไปเอากองกำลังไปไปกับท่านพลตำรวจโทอรรถกิจธารีฉัตรเนี่ยเอากองกำลังตำรวจค่ายนเรศวรไปเนี่ยหกสิบกว่าคนขนเอาวงอาวุธไปเอาเครื่องบินไปนะก็เจอฮุนเซนเจอท่านฮุนเซนเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ยังใส่ซาฟารีมาด นายกยังไม่ออกเลย
อืม
ยังจนอยู่
ครับ
ไวน์ยังกินไวน์ขวดถูกๆอยู่
ครับ
แต่แกก็เอาไวน์ดีๆมาเลี้ยงนะ บอกได้มาจากไหนเขาก็บอกได้มาจากไอ้พวกบ่อนแหละ
อ่า
เขาก็เริ่มมีรายได้มาจากบ่อนแต่ตอนหลังรายได้เขามาเฟื่องฟูเนี่ยมาเฟื่องฟูโดยไอ้แก๊งสแกมเมอร์ แก๊งหลอกลวงมันเพิ่งมีไม่กี่ปีเนี่ย
อืม
เขาคิด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และฮุนเซนนี่มีอำนาจมากนะในกัมพูชาใหญ่กว่ากษัตริย์
ครับ
ใหญ่คนเดียวเลยฮุนเซนเนี่ยใหญ่เลย
คุณอาคิดว่าเขาทำยังไงที่ให้เขาครองอำนาจแบบนี้มาถึงสามสิบปีได้
โอ้
มันมีเขาเรียกว่าอะไรจุดเด่นอะไรของเขา
ไม่มีจุดเด่นอะไรหรอก นอกจากกำลังทหารและอาวุธ
เออ
กำลังทหารและอาวุธ
คุมคนคุมคุมคนได้คุมคนอยู่
ไม่ใช่สมมติว่าฮุนเซนตั้งกองกำลังเนี่ยเดิมเลยฮุนเซนนี่มีเพื่อนซีร่วมรบกันมาเนี่ยเตียบันคนหนึ่ง
ครับ
เตียบัน อีกคนเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็แบ่งกันให้เตียบันคุมกลาโหมฮุนเซนเป็นนายกอีกคนเป็นตำรวจฮุนเซนก็ระแวงเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวมึงจะปฏิวัติกูเลยเอาลูกกับลูกแต่งงานกันลูกกับหลานแต่งงานกันพันกันอย่างเงี้ยให้พันเป็นเครือญาติกัน
ครับ
นี่ผมฟังเขาพูดเองนะฟังตัวเขาพูดเองนะ
ครับ
มาเนี่ย
แล้วเตียบันเนี่ยผมเห็นว่าคนนี้สามารถที่จะล้มฮุนเซนได้เนี่ยคนนี้จริงหรือเปล่าถึงแม้ว่าเขากลัวขนาดนี้เอานู่นนี่นู่นนี่นั่นมาแต่งงานกันกลัวว่าเพื่อนจะมาล้มล้างเราเนี่ยมันมีโอกาสไหมที่เตียบันเนี่ยจะล้มล้างฮุนเซนได้
ตอนนี้
ทั้งที่ครองอำนาจมาประมาณสามสิบปีแล้วครับอ่ะ
เตียบันเนี่ยสนิทกับพวกทหารแก่ๆ
ครับ
พวกเขมรแดงเก่าพวกทหารชายแดนน่ะ
ครับ
ฮุนเซนก็ระแวงเตียบันตั้งกองกำลังกูมาเองเลยเอาเด็กหนุ่มๆมาฝึกดีๆให้อาวุธดีๆไอ้บาร์บีคิวมันเนี่ยไอ้ บี เอช คิวเนี่ย
ครับ
ตั้งมาสามหมื่นกองกำลังพิทักษ์ฮุนเซน เพื่อกันเพื่อกันเตียบัน
หรือว่า ครับ
เพื่อกันเตียบันระแวงเขาไว้ก่อน
ครับ
นะ และเตียบันก็ให้ลูกชายเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแต่ไม่ได้คุมอ่ะ เพราะผู้บัญชาการทหารบกก็คือลูกของฮุนเซนไอ้ผบกองกำลัง บี เอส คิว ก็ลูกน้องสนิทฮุนเซน
ครับ
นะจะลูกสาวฮุนเซนให้เป็นผู้ว่าก็ให้เกาะสองน้องชายจะเป็นทหารเรือก็ทหารเรือเขมรแม่งไม่มีเรือรบ <laughs> เข้าใจไหม
ครับ
เออ
เอามองว่ายังไงเตียบันก็ไม่มีทางล้มล้างฮุนเซนได้หรอกถูกต้องไหมครับ
ถ้าล้มเนี่ยถ้าจะล้ม ถ้าเป็นอาอาล้มได้นะ
ครับทำยังไงถ้าในแบบของอาถ้าสมมติอาเป็นเตียบัน
โอ้ยบอกอะ คือฮุนเซนเนี่ยมันมีกองกำลัง บี เอช คิว ล้อมมันเนี่ย
อ่า
สามหมื่นคนก็ไม่ยากอ่ะเตียบันท่านก็เป็นนักรบเก่าอ่ะเตียบันก็ตั้งปืนคอก็ได้ คอแปดสองอะไรที่เตียบันมีอยู่เนี่ยนะไอ้ฮุนเซนมันไม่ได้มาลาดตระเวนหรอกว่าในรัศมีห้ากิโลเจ็ดกิโลเนี่ยใครแอบเอาปืนคอไปตั้งก็กดลูกปืนคอป้องครึมใส่วังไอ้ฮุนเซนเนี่ยป้องครึมป้องครึมเจอเข้าไปสักสิบยี่สิบลูกฮุนเซนจะตายไม่ตายไม่รู้แต่บารมีมึงลด
อื
บารมีมึงลดประชาชนกัมพูชาเนี่ยเกลียดฮุนเซนเนี่ยเขาโดนกดเขายากจนต้องแยกประชาชนชาวกัมพูชานะเขา
ม เกลียดเกลียดฮุนฮุนเซนกี่เปอร์เซ็นต์อาว่าในประเทศ
อาว่าแม่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ละมั้งเหลือแต่ลูกหลานมัน
เอาหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ๋ออ๋อ
เออ
มีแค่ลูกหลานที่ยังชื่นชอบเขาอยู่
เหลือแต่ลูกหลานมันสาเหตุที่เขาเกลียดเนี่ยเกลียดเพราะฮุนเซนมันรวยคนเดียวเป็นแสนล้านแต่ประชาชนเขายากจนเขาไม่เคยเอาเงินไป ช่วยเหลือประเทศชาติก็เลยเขาครองอำนาจมาเกือบสี่สิบปี
ครับ
เขาเกลียดเพราะอย่างนี้แต่เขาไม่กล้าหือ
อืม
หือไม่ได้หือตาย
เพราะว่าไอ้กองกำลังอะไรอย่างนี้ของเขาอะนะ
มันตั้งกองกำลังมีลูกน้องตั้งสามหมื่นกว่าคนน่ะ
อ่า ครับ
แต่ถ้ามีใครกล้าเอาปืนคอเนี่ยคอกระจอกกระจอกเนี่ย
อืม
ลูกปืนก็หาง่าย
ครับ
กดใส่ปราสาทไอ้ฮุนเซนเลยคลึมคลึมเข้าไปนะเออมันจะเสื่อมบารมีทันทีเลย
เสียเครดิต
เสียเครดิตพอเสียเครดิตปุ๊บมวลชนก็จะลุกฮือ
เออ อ่า
นะ
ครับ
มวลชนก็จะลุกฮือแล้วก็ติดต่อไอ้ผบ บี เอส คิว เลย
ครับ
มึงฟาดไอ้ฮุนเซนเลยเดี๋ยวกูจะให้มึงเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
อืม
พักความมันและเรื่องราวตอนนี้ไว้ก่อนครับใน อี พี หน้ากลับมาติดตามและเจาะลึกทุกเรื่องราวของเตียบันชายที่จะได้ชื่อว่าเป็นตัวการสำคัญที่จะจบทุกเรื่องราวความขัดแย้งและเขาจะล้มระบอบฮุนเซนได้หรือไม่ติดตามทั้งหมดได้ในคุยกับตำนานใน อี พี หน้าครับ
วันนี้ขอบคุณคุณอามากๆครับทางรายการของเราเองก็มีของที่อยากจะมอบให้กับคุณอาแทนคำขอบคุณด้วยครับเป็นผลิตภัณฑ์จากเฟรนแชมพูนี่เป็นเพื่อนแท้ดูแลเส้นผมแล้วก็มีเฟิร์มนี่คือเพื่อนแท้ดูแลหนวดเคราครับผมมอบให้คุณอาด้วยครับ
ขอบคุณมาก โอเค ขอบคุณมาก
ขอบคุณอามากๆครับ